คือเทรนด์โลกนะครับทุกประเทศเนี่ยให้ความสนใจกับด้านพลังงานสะอาดก็ SCG เนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนี้งั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยได้นะครับก็คือพยายามหาแหล่งพลังงานใหม่ๆซึ่งไม่ทำลายธรรมชาติ Floating Solar เนี่ย ก็เป็น solution หนึ่งที่เราคิดว่าเหมาะ เราก็เลยพัฒนาเนื่องจากเรามีตัวเม็ดพลาสติก เอช ดี พี อยู่แล้วซึ่งเราจะสามารถ combine เทคโนโลยีที่เรามีอยู่ นะครับแล้วก็สามารถ contribute ให้กับเรื่องของพลังงานสะอาดเรื่อง renewable energy ได้ ปกติ floating solar เนี่ยอายุการใช้งานจะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีงั้นพลาสติกที่เราเลือกมาใช้เนี่ยหรือว่า component ต่างๆนะครับจะต้องมีอายุยาวซึ่งทุ่นเนี่ยจะต้องทำจากเม็ดพลาสติก High Density เอช ดี พี อี เกรดพิเศษเป็นเกรดที่สามารถทนแดดแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานเป็น food grade คือไม่ก่อมลพิษ ให้กับแหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อม คือโปรเจกต์เนี้ยนะครับเราเริ่มเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด site แรกก็คือที่ site สามที่ระยองนะครับอันนั้นเป็นโมเดลหนึ่งจากนั้นเราได้พัฒนาโมเดลสองตัวปัจจุบันเนี่ยก็คือโมเดลสาม นะครับข้อดีก็คือโมเดลสามเนี่ยเราได้เรียนรู้จากโมเดลก่อนๆแล้วมีการปรับปรุงคุณภาพให้ดีขึ้น การลอยตัวนี้สำคัญมากเกี่ยวกับเรื่อง safety floating solar ก็คือโรงไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าดังนั้นจะมีกระแสไฟตลอดเวลา นะครับงั้นถ้าขาจุ่มน้ำเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับเราเลยดีไซน์ให้ตัวทุ่นของเราเนี่ยอยู่เหนือน้ำ คนทำงานเนี่ยขาจะไม่จุ่มน้ำเลยการเดินเราก็มีการดีไซน์ทางเดินใหม่นะครับให้มันเดินได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับไม่มีการกระดกเรามีให้เลือกตั้งแต่ one in a row two in a row four in a row นะครับให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถต่อแบบต่างๆกันได้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม การติดตั้งเนี่ยทำได้เร็วสามารถติดตั้งโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือเพียงแค่มีตัวที่ขันนะครับก็เพียงพอแล้วที่จะต่อการดูแลก็ง่ายขึ้นนะครับเรามีพื้นที่ในทางเดินเนี่ยกว้างขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เรามีการออกแบบลายกันลื่นงั้นการเดินก็จะเดินได้ดีขึ้นปลอดภัยขึ้น คนที่มีพื้นที่ผิวน้ำที่ว่างหรือมีสระหรือมีบ่อเราอยากให้มอง floating solar เป็นหนึ่ง option ข้อดีของ floating solar นะครับก็คือหนึ่งคือไม่ต้องใช้พื้นที่บนบก นะครับซึ่งพื้นที่บนบกเนี่ยเราสามารถจะไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้เช่นจะไปเพาะปลูกหรือสร้างอาคารหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์คราวนี้การใช้ floating solar ในแหล่งน้ำเนี่ยข้อดีอีกอย่างนึงก็คือลดเรื่องการระเหยของน้ำตัวบ่อน้ำหรือสระน้ำหรือแหล่งน้ำเราเนี่ยอัตราการระเหยก็จะลดลงสองก็คือเมื่อติด floating solar วัชพืชใต้น้ำก็จะลดลงนะครับสามก็คือเป็นแหล่งที่ปลาชอบเนื่องจากมีร่มเงา งั้นปลาก็มักจะมาทำรังก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาสัตว์น้ำแล้วก็ผู้ประกอบการเองเนี่ยได้ผลิตไฟซึ่งเป็นพลังงานสะอาดประหยัดค่าไฟ